นิทานก่อนนอน เรื่องแสงแห่งมิตรภาพ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าเขียวชอุ่ม มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าคำนึง คำนึงเป็นเด็กที่จิตใจดี และช่างช่วยเหลือผู้อื่น เขาอาศัยอยู่กับคุณยายที่คอยเลี้ยงดู และสอนให้เขารู้จักคุณค่าของการทำความดี คืนหนึ่ง ขณะที่คำนึงนั่งมองท้องฟ้า เขาเห็นว่าดวงดาวดวงหนึ่ง ที่เคยส่องแสงระยิบระยับหายไปจากท้องฟ้า เหลือเพียงความมืดมิดที่ทำให้หมู่บ้านรู้สึกเงียบเหงา ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าขานกันว่า ดาวดวงนั้นคือดาวแห่งความหวัง หากมันหายไปนานเกินไป ผู้คนจะค่อยๆหมดกำลังใจ คำนึงจึงตั้งใจออกเดินทางไปตามหาดาวที่หายไป ระหว่างทาง คำนึงได้พบกับกระรอกน้อยที่กำลังหิวโหย มันตกจากต้นไม้และหาผลไม้กินไม่ได้ คำนึงจึงแบ่งขนมปังชิ้นสุดท้ายที่คุณยายทำให้ติดตัวมาให้กระรอก กระรอกน้อยดีใจมากและบอกว่า ขอบใจเจ้าหนู น้ำใจของเจ้าเหมือนแสงสว่างที่อบอุ่น ทันใดนั้น แสงเล็กๆ ก็กระพริบออกมาจากหัวใจของคำนึง ลอยขึ้นไปบนฟ้า เมื่อเดินต่อไป คำนึงได้ยินเสียงร้องไห้ เขาพบกับนกน้อยที่ปีกหักบินไม่ได้ คำนึงจึงประคองนกน้อยและพันแผลให้ด้วยผ้าผืนเล็กๆ ที่เขามีอยู่ นกน้อยมองด้วยความซาบซึ้งและพูดว่า เจ้ามีหัวใจที่อ่อนโยน ความเมตตาของเจ้าจะไม่มีวันสูญหาย แสงสว่างอีกดวงหนึ่งลอยออกมาจากหัวใจของคำนึง ขึ้นสู่ท้องฟ้า ในค่ำคืนอันมืดมิด คำนึงพบกับจิ้งจอกที่วิ่งพล่านเพราะหาทางกลับรังไม่ได้ เด็กน้อยใช้โคมไฟเล็กๆ ที่คุณยายให้ส่องนำทางให้จิ้งจอกกลับไปถึงบ้านอย่างปลอดภัย จิ้งจอกเอ่ยว่า แสงไฟเล็กๆของเจ้า ไม่เพียงช่วยข้าแต่ยังอบอุ่นหัวใจ อีกหนึ่งแสงจากหัวใจคำนึงก็ลอยขึ้นไป ตลอดการเดินทาง คำนึงช่วยเหลือสัตว์น้อยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกวางที่ติดกับดัก หรือเต่าที่กลับลงบ่อน้ำไม่ได้ และทุกครั้งที่ช่วย แสงเล็กๆ จะออกมาจากหัวใจของเขา เมื่อแสงเหล่านั้นรวมกัน กลายเป็นดวงดาวดวงใหม่บนท้องฟ้า สว่างไสวกว่าที่เคยเป็น หมู่บ้านกลับมามีรอยยิ้มและความหวังอีกครั้ง เมื่อคำนึงกลับถึงบ้าน คุณยายยิ้มและกอดเขาแน่น พลางบอกว่า หลานรักเอ๋ย แท้จริงแล้ว ดาวแห่งความหวังไม่ได้หายไปไหนเลย มันอยู่ในหัวใจของคนที่ทำความดี ความดีเล็กๆของเจ้าได้สร้างดาวดวงใหม่ขึ้นมา คำนึงเข้าใจในที่สุดว่า แม้การกระทำเล็กๆ ก็สามารถทำให้โลกสว่างขึ้นได้ ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่อง ความดีแม้เพียงเล็กน้อย หากทำด้วยความจริงใจ ก็สามารถเป็นแสงนำทางให้ผู้อื่น และทำให้โลกสดใสขึ้นได้